เตรียมเสบียงไว้เลี้ยงตัว ตอน ความต่างระหว่างคนทำงานบริการ ถาม งานบริการอย่างแอร์โฮสเตสนั้น แต่ละคนจะมีความสุขกับงานไม่เท่ากัน ตรงนี้จัดเป็นวิบากที่แตกต่างกันของแต่ละคนหรือเปล่าคะ ถ้าทำกรรมเหมือนกัน คือให้บริการผู้โดยสาร แต่บริการด้วยความรู้สึกที่แตกต่างกัน จะก่อให้เกิดวิบากในอนาคต แตกต่างกันด้วยหรือไม่ ตอบ ก่อนอื่นต้องเห็นตามจริงว่าเพียงด้วยมุมมองที่ต่างกันนั่นแหละครับ มนุษย์เราถึงทำกรรมผิดแผกแตกต่าง เหมือนอย่างแอร์โฮสเตสบางคนตั้งต้นอาชีพด้วยมุมมองว่าเป็นงานที่มีผลตอบแทนสูง โดยที่พื้นจิตพื้นใจไม่ใช่คนที่ชอบงานบริการ ก็อาจมองว่าหน้าที่ของตนเป็นเรื่องฝืนใจ เป็นงานรับใช้คนอื่น ถ้าใครนึกไม่ออกว่าฝืนใจยังไง ก็ลองนึกถึงคุณหนูที่หน้าตาสะสวย มีฐานะดีกว่าคนทั่วไป แต่ต้องเจอเฒ่าหัวงูหรือคนฐานะด้อยกว่า เรียกใช้สอยได้ตามต้องการ ขณะเดียวกัน แอร์โฮสเตสอีกหลายคน ก็มีความสุขกับภารกิจหน้าที่ของตน คือมองว่าการช่วยเหลือผู้อื่นให้ได้รับความสะดวกสบาย จัดเป็นความน่าภูมิใจอย่างหนึ่ง เมื่อ happy ที่ได้เป็นผู้ดูแลจัดการความเรียบร้อยในเครื่องบิน ก็จะไม่มองเปรียบเทียบเรื่องฐานะกับผู้โดยสาร ไม่ต้องฝืนข่มใจตอนต้องพยายามอธิบายให้ผู้โดยสารเจ้าปัญหาได้เข้าใจ และไม่ปล่อยให้เกิดการโต้คารมต่อปากต่อคำยืดยาวกับผู้โดยสารที่เอาแต่ใจทั้งหลาย อันที่จริงก่อนเป็นแอร์ได้นี่ต้องอาศัยความสมัครใจ ประกอบรูปสมบัติกับคุณสมบัติ รวมทั้งความเพียรพยายามตลอดจน หรืออาจจะอาศัยเส้นสายในการบรรจุตำแหน่ง เพราะฉะนั้นจู่ๆจะว่าวิบากเก่าส่งให้มาเป็นคนใช้นั้นคงไม่ใช่แน่ๆ ยังไงก็ตาม หากอดีตเคยเป็นเจ้านายที่ใช้สอยข้าทาสบริวารแบบไม่เห็นหัว พอมาประกอบกับเงื่อนไขที่ชีวิตนี้เลือกอาชีพบริการก็อาจรับผลจากอดีตที่เคยใช้สอยคนอื่น ด้วยใจคิดหมิ่นไม่เห็นศักดิ์ศรีของคนอื่นได้ เช่น มักไปเจอผู้โดยสารประเภทโรคจิตอ่อนๆ ชอบกลั่นแกล้ง อยากจิกใช้ด้วยความสะใจ รู้ทั้งรู้ว่าคุณไม่ชอบน้ำเสียงสั่งแบบนายเหนือหัว ก็ยิ่งสนุกกับการใช้น้ำเสียงแบบนั้น เป็นต้น เลยกลายเป็นว่ามีแอร์โฮสเตสบางคนทะเลาะกับผู้โดยสารบ่อยกว่าเพื่อนแอร์ด้วยกัน แล้วก็ทรมานใจเหน็ดหน่ายกับการออกบินแต่ละ flight เป็นอย่างยิ่ง สำหรับกรรมใหม่ของการเป็นแอร์ที่เด่นทางกายกรรมคือการบริการช่วยเหลือ ที่รองลงมาคือวจีกรรมในการพูดดี แต่มโนกรรมอันเป็นหลักคือการควบคุมตนเองให้อยู่ในวินัย เป็นผู้หญิงมีดีที่ต้องซ่อนความทะนง ซ่อนความรู้สึกอยากอาละวาดคืน ใจจะเป็นตัวกำหนดทิศทางให้ผล บริการให้ผู้อื่นได้รับความสะดวกสบายด้วยความคิดเต็มใจจริงๆ ไม่ได้ฝืนสักแต่ทำตามหน้าที่ ผลที่จะเหวี่ยงกลับมาในภายภาคหน้า คือได้รับการบริการจากหมู่คนมากมาย อาจเป็นความสะดวกในการไปไหนมาไหนตลอดเวลา หรืออาจถึงขั้นส่งให้ได้เป็นเจ้าคนนายคน มีบริวารดีๆ สมัครใจรับใช้ให้ได้อยู่เป็นสุข ไม่ต้องลำบากลำบนทำเอง ไม่ต้องจี้ชัยกันทุกฝีก้าว แต่หากสักแต่บริการตามหน้าที่โดยไม่มีใจยินดี ก็เป็นแค่กรรมช่วยเหลือเพียงเล็กน้อย ทำออกมาโดยไม่มีเจตนาให้คนอื่นสะดวกสบาย ผลอาจมีคนช่วยเหลือเอื้ออำนวยความสะดวกเพียงเล็กน้อยเช่นกัน ยิ่งถ้าขยันทะเลาะกับผู้โดยสาร เจอประเภททำให้เลือดขึ้นหน้าแล้วไม่อยากทน อันนั้นก็จะกลายเป็นการใช้อาชีพแอร์ในการผูกเวรต่อไปครับ น่าเห็นใจเหมือนกัน แต่ขอให้มองว่ากรรมเก่าเขายั่วให้ต้องผูกเวรอีก ทางที่ดีคือเลือกที่จะอโหสิเถอะ อโหสิร้อยครั้ง พันครั้ง เดี๋ยวเวรก็หมดกำลังเอง